สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้นะคะป้าโอ๊ตได้ข้อความมาอีกแล้ว ตอนนี้นะคะ เพื่อนป้าโอ๊ตคนนี้กำลังขยันกลับมาขยัน คือจริงๆเพื่อนคนนี้ของป้าโอ๊ตอะเขาขยันอยู่แล้วนะ แต่เนื่องจากว่าภารกิจคุณแม่นะคะ ต้องไปฝึกภาษาอังกฤษให้กับลูกนะคะ ก็เลยขอตัวออกจากกลุ่มไปชั่วขณะ เนื่องจากว่าเพื่อนบอกถ้าเกิดไม่ออกเนี่ยเขาอดไม่ได้ที่จะเข้ามาทำกิจกรรมในกลุ่มไง แต่ตอนนี้เนี่ยโป๊คิดว่าเขาน่าจะจัดเวลาได้ลงตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ก็กลับเข้ามาในกลุ่มอีกแล้วก็แชร์เอามาแบ่งปันนะเอามาแบ่งปันโป๊พยายามจะไม่พูดภาษาอังกฤษภาษา Thai ปนกันนะ เอามาแบ่งปันในการฝึกก็คือบทความนะคะที่เห็นอยู่นี่ละนะคะ เว็บไซต์ที่เขาใช้ก็คือข้างบนนะคะ espressoenglish.net ก็ขอบคุณเจ้าของบทความด้วยนะคะ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนด้วย ก่อนที่จะเริ่มอ่านวันนี้นะคะป้าโอ๊ตนะ อยากจะบอกให้ทุกๆคนนะคะ ที่เวลาฝึกกับเพื่อนแล้ว มีความน้อยเนื้อต่ำใจ เนื่องจากว่าเอาตัวเองในการฝึกภาษาอังกฤษนะทุกคนไม่ใช่อย่างอื่นนะ แล้วก็ที่พูดถึงก็คือทักษะภาษาอังกฤษของเรานะ แล้วก็เพื่อนๆเราเนี่ย เอาตัวเองเนี่ยไปเทียบไปเปรียบกับเพื่อนทำให้เรามองไม่เห็นความเก่งของเรา <laughs> เพราะว่าส่วนใหญ่ที่โอได้รู้ได้ยินได้ฟังได้สัมผัส จะบอกว่าคนนั้นเก่งคนนี้ดีกว่า คนนั้นโอ้ยสำเนียงดี พูดดีอ่านเก่งแกรมมาดี มีแต่คนดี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 กว่า มีที่ไม่ดีคือตัวเองคนเดียวไง แล้วก็ทำให้ไม่มีกำลังใจที่จะฝึกต่อหลายๆคนนะ แต่หลายๆคนเขาก็ยังฝึกต่อไปอันนี้ป้าโอ๊ตดีใจด้วยนะสำหรับตัวป้าโอ๊ตแล้วเนี่ยโอ๊ตเคยเหมือนกันเคย แต่ในเมื่อมีความคิดที่เปลี่ยนไปนะป้าโอ๊ตเก่งที่สุดในปัตตภี ถ้าสวยที่สุดคือสโนไวท์ใช่ป่ะแต่เก่งที่สุดคือป้าโอ๊ต <laughs> ป้าโอ๊ตเก่งที่สุดในปัตตภี <laughs> เพราะฉะนั้นเวลามีเพื่อนเข้ามาฝึกด้วยเนี่ยโอ๊ตจะดีใจมากเลยอ่ะเพราะว่าเราจะได้แลกเปลี่ยนเราจะได้รับข้อมูลใหม่ๆแลกเปลี่ยนก็คือแลกเปลี่ยนสิ่งที่เราสนใจที่จะอ่านที่จะฝึกที่จะพูดแล้วก็มีเพื่อนถ้าเกิดว่าเราสามารถจะจัดเวลานัดพูดคุยกันได้อะก็มีเพื่อนที่จะเข้ามา พูดคุยฝึกภาษาอังกฤษกันได้ด้วยไง แต่ถ้าเราคนเดียวเราก็หัวเดียวกระเทียมลีบใช่ป่ะล่ะ แล้วเวลามาแลกเปลี่ยนกันเนี่ยเขาก็มีหัวข้อที่เขาอ่าน เราก็มีหัวข้อที่เราอ่านแล้วมาแลกเปลี่ยนกัน เราก็ได้คำศัพท์ใหม่ๆ แล้วคนที่คิดว่าเอ้ยเพื่อนคนนั้นดีกว่าคนนี้ดีกว่า ให้เปลี่ยนความคิดว่าก็เขาดีเราจะได้ปรับตามสิ่งที่ดีที่เขาทำไง เราอย่าเอาตัวเองออกไปสิ คือเขาดีก็ดีแล้วไง เราจะได้ดีกับเขาไปด้วยไง ไม่ใช่พอเขาดีแล้วเรากลายเป็นต่ำต้อยถอยหนีดีกว่า แบบนี้ไม่เอานะคะ ไม่เอา <laughs> โอเค กลับมาที่บทความของเรานะคะ มาเริ่มอ่านกันเลยนะ เริ่มอ่านกันเลยผมไม่เคยอ่าน lesson เลยนะคำว่า lesson เนี่ยอ่านว่า lesson นะ lesson 5 นะ lesson 5 มันผ่านมา lesson 3 4 1 2 ไม่รู้เขาโพสต์หรือเปล่าผมจำไม่ได้นะ Feelings feelings คำนี้นะ feel อันนี้โป๊ดเพิ่งสอนนักเรียนโป๊ดไป มันไม่ใช่วอแหวนนะ มันคือลอลิงนะ มันนี่ลอลิง คือตัว L นะคะ แต่วอแหวนเนี่ย มันจะเป็น feel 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 อย่างนี้ ถ้าเป็นลอลิง ลิ้นมันจะต้องทำงานด้วยมีการเคลื่อนไหวในปากคือ feel โบทให้นักเรียนโบททำเสียงแบบให้สุดลมหายใจเลยห้ามหยุดด้วยตัวเอง เพราะถ้าหยุดด้วยตัวเองเนี่ย มันจะปากมันจะลงเป็นวอแหวนทุกทีไงโบทก็เลยให้เขาทำ feel อย่างเงี้ยไปเรื่อยๆให้มันแบบหยุดหายลมหายใจไปเลยอ่ะ ถ้าใครพูดไม่ได้ลองนะคะอ่ะ Feelings. I experienced a roller coaster of emotions when my son was born. Many different emotions, one after another. During my wife's pregnancy, I was ridiculously excited about the prospect of becoming a dad. On the big day, I imagined that everything would go smoothly and we'd be blissfully happy. But there were complications during the delivery, and my wife had to have emergency surgery while I waited in the reception area, worried sick, very worried. As time went by, I got increasingly anxious because the doctors weren't telling me anything. After 2 hours, I was seething with anger, ready to explode with anger. And I shouted at one of the nurses. Then the security guards came and escorted me out of the hospital.
My wife was visibly disappointed. It was obvious that she was disappointed that I wasn't by her side when she woke up from surgery. She didn't say anything. She's not really one to show her feelings. She prefers to bottle up her emotions, keep her emotions hidden inside her. But I knew I had let her down, and I was terribly sorry that I had lost my temper, lost control, and shown anger. The months that followed were tough. My wife became deeply depressed, and I too was an emotional wreck, a person who is very sad, confused, and upset. And I tried to juggle the demands of work and family life. But now things are starting to turn around. I've been pleasantly surprised at the all help we've gotten from our friends and neighbors. I'm just immensely grateful that my wife and son are healthy, and sometimes I'm overwhelmed with emotions as I reflect on how lucky we are when emotion is so strong that it's difficult to think or speak. โอเค จบลงไปแล้วนะคะ จะบอกว่าป้าโอ๊ตเกือบขาดใจเหมือนกัน <laughs> เวลาอ่านน่ะทำไมถึงเว้นจังหวะได้ ป้าโอ๊ตน่ะ จะเห็นตัวหนังสือล่วงหน้านะ คือจะมองตัวหนังสือล่วงหน้า แล้วสามารถจะเห็นว่าไอ้คำนี้มันต้องมาด้วยกัน ใครที่เพิ่งเริ่มฝึกในการมองแล้วก็อ่านตัวหนังสือแล้วมันยังมองล่วงหน้าไม่ได้เนี่ยไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆ คือเวลาเรามองเนี่ยนะ เราจะมอง เร็วๆ คือมันอยู่ที่ประสาทสัมผัสด้วยแหละ แล้วเราต้องฝึกอ่ะ มันต้องฝึกนะ ก็จะสามารถเห็นล่วงหน้าได้ว่าไอ้คำต่อไปอ่ะที่เรากำลังจะพูดเนี่ย ปากมันพูดคำคำหนึ่งแต่ว่าตามันไปข้างหน้าแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะจับได้ว่าไอเนี้ยมันจะต้องอยู่ด้วยกันน่ะ ค่อยๆฝึกไปนะคะทุกคน แล้วก็ เวลาดูเรื่องให้เราตอบคำถามเลยสิ่งแรกไม่ใช่แรกนะ สิ่งแรก เรื่องที่เราอ่านอะ tense ไหน อันเนี้ยเป็นการ บอกเราได้หลายๆอย่างที่ชัดๆเลยเนี่ย เราจะได้รู้ว่าไอ้คำที่เรากำลังจะอ่านนะมันอ่านว่าอะไรไง เพราะ คำหลายๆคำที่เขาไม่ได้เปลี่ยนรูป แต่ละ tense ถ้าเรารู้ว่าเรื่องที่เราอ่านเนี่ยมันเป็น tense ไหนใช่ป่ะ เราก็จะอ่านถูกไง อย่างเช่นคำว่า read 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 อย่างเงี้ย พอเรารู้ว่าtense ที่เราอ่านมันเป็น past tense เราก็จะไม่อ่าน read ไง เราก็จะอ่าน read อันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะ มาฟังกันดูซิว่าเขาพูดถึงอะไรป้าโอ๊ต จำไม่ได้ทุกตัวอักษรนะทุกคนโป๊ตเอาที่จับใจความได้นะ คือคุณต้องฝึกอ่านแล้วคิดตามนะ จะบอกว่าป้าโอ๊ตอะมีปัญหามากไอ้เรื่องการที่อ่านแล้วเข้าใจว่าในเนื้อเรื่องอะเขากล่าวถึงอะไร แม้กระทั่งภาษา Thai นะทุกคนตอนอยู่ Thai เนี่ยจับใจความไม่ได้เลย ต้องอ่านหลายรอบมากนะ พอมาอยู่อเมริกาเนี่ยโป๊ตตั้งใจตัวเองไง ไม่มีใครมาสอนนะ ตั้งใจตัวเองว่าฉันจะต้องอ่านให้เข้าใจให้ได้ จะบอกว่าต้องใช้สมาธิมากๆเลยอะ่ะ คือตอนแรกๆเนี่ยว่าต้องบังคับตัวเองแล้วแบบอึดอัดมากอะ่ะ พอทำบ่อยๆบ่อยๆเฮ้ยมันได้เว้ย จนทุกวันเนี้ยมันจับใจความได้คืออ่านไปแล้วคิดตามไปทุกคำทุกประโยคที่เราอ่านแล้วก็พยายามจับใจความโดยรวมไม่จำเป็นต้องรู้คำศัพท์ทุกคำไง ในรอบที่หนึ่งเราสามารถจะสรุปได้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แล้วหลังจากนั้นเราค่อยๆไปค่อยๆอ่านรอบ2รอบ3รอบ4แล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มข้อมูลเข้าไปไง โดยที่คำศัพท์ที่เราไม่รู้เราก็ไปหาความหมายไง อันนี้สรุปว่าก็คือมีพ่อกับแม่เขามาคลอดลูกอะสามีก็รอไง ภรรยาก็ยังไม่คลอดสักทีอย่างเงี้ย แล้วเขาก็พูดถึงว่ามันมีความกังวล มันมีความห่วง มันมีความว่าจะคลอดเมียจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ แล้วหมอพยาบาลก็ไม่เห็นจะมาดูสักที เสร็จปุ๊บสรุปเสร็จสรรพอ่ะเขาก็มีความโมโหขึ้นมาแล้วก็ทำเสียงส่งเสียงดังเกรี้ยวกราด แล้วก็ทำให้ยามอ่ะต้องมาเชิญตัวเขาออกไปจากโรงพยาบาลไง พอภรรยาฟื้นจากการผ่าคลอดอยู่ในห้องคลอดอ่ะทำการผ่าตัดเขาเรียก surgery นะ แล้วไม่เห็นว่าสามีอยู่ด้วยเขาก็น้อยใจ แต่ภรรยาเนี่ยไม่แสดงอารมณ์ไง เก็บอารมณ์เอาไว้ ว่าไม่พอใจน้อยใจอย่างนี้ไง แล้วพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้รับการช่วยเหลือจากญาติญาติจากเพื่อนบ้าน จากเพื่อน มาช่วยกันดูแลเวลาพาลูกกลับไปบ้านแล้วเงี้ยมันก็เลยทำให้มีความรู้สึกผ่อนคลายในการที่เพิ่งจะมีลูกขึ้นมาใหม่นะ อันนี้คือที่โบสรุปได้คร่าวๆนะ แต่ว่ารายละเอียดทั้งหมดเนี่ยโบต้องไปอ่านอีกสัก 2-3 รอบโบถึงจะเข้าใจว่าไอ้ที่เข้าใจทั้งหมดเนี่ยมันมีอะไรที่ผิดหรือถูกบ้างหรือเปล่าไงนะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ เหมือนเดิมทุกครั้งเลยที่โบ๊ทบอกตอนท้าย ท้อได้ พักได้ แล้วก็ตั้งสติตั้งตัวใหม่ กลับมาฝึกเหมือนเดิม อย่าทิ้งอย่าเลิกนะคะทุกคน แล้วเราจะคุยกับฝรั่งรู้เรื่องนะ ไปละ ก็มาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ